เรื่องโรงเรียนท่านผู้ฟังครับวันนี้เนี่ยนะครับผม มีโรงเรียน ดีๆที่น่าสนใจอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับ บ้านเรานะครับแต่ไม่ใหม่เลยสำหรับ ในหลายๆประเทศที่เขาพัฒนาทางด้านการเรียนการศึกษาไปไกลเนี่ยนะครับ บ้านเราใกล้ๆเมืองหาดใหญ่เนี่ยนะครับมี โรงเรียนเด็กนะครับอยู่ โรงเรียนหนึ่งนะครับ รับเด็กอายุ3 ปีถึง7 ปีนะครับ เป็นโรงเรียน ทางเลือก เป็นโรงเรียน นานาชาตินะครับ เป็นโรงเรียนที่ ใช้หลักสูตรการเรียน จากประเทศอังกฤษโดยตรงนะครับมีครูทั้งภาษาไทย และครูต่างชาตินะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเรียน ให้เด็กได้ค้นหาตัวเอง ให้พบแล้วก็ไปเสริมวิชาการให้ตรงกับความต้องการของเด็ก แล้วก็จะช่วยส่งให้เด็กไปสู่จุดหมายไปสู่ความฝันของเด็ก อย่างที่เด็ก เขาเรียกว่ามีศักยภาพและมีความพร้อมแล้วก็เป็นสิ่งที่เด็กรักแล้วก็เด็กชอบนะครับ โรงเรียน ทางเลือกนานาชาตินะครับที่ทุ่งลุงอยู่ใกล้หาดใหญ่นี่เองนะครับใครอยากให้ลูกไปเรียนเนี่ยนะครับมีรถตู้รับส่งเรียบร้อยนะครับห้องเรียนกว้าง50 ไร่อยู่กลางหุบเขานะครับพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถไปเที่ยวไปเยี่ยมโรงเรียนไปดูสถานที่ได้เลยเรื่องนี้น่าสนใจผมก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังในวันที่ประกาศผลสอบเข้าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยพอดีวันนี้นะครับ ไปคุยกับเจ้าของและผู้บริหารโรงเรียนทางเลือกนานาชาติแห่งนี้ที่ทุ่งลุงนะครับคุณครูดูดีนะครับสุญญาสอนประสิทธิ์นะครับสวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
คุณครู ครับคุณครูได้ยินชัดเจนครับ คุณครู
ได้ยินค่ะ
เล่าให้ฟังคุณครูเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าที่มาที่ไปของโรงเรียน ก่อนจะมาเป็นโรงเรียนทางเลือกนานาชาติเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยที่มาที่ไปของโรงเรียนเป็นอย่างไรครับคุณครูครับ
ค่ะก็คือ2 ปีที่แล้วนะคะเราเริ่มจัดกระบวนการเหมือนเป็นโฮมสกูลค่ะในที่นี้นะคะ ใช่ก็คือเริ่มจากตรงนั้นมาแล้วก็ พยายามที่จะ ทำเรื่องของการจดทะเบียนโรงเรียนอะไรต่างๆนะคะแต่จริงๆแล้วอะค่ะ ต้นตอของการที่เราจะทำการศึกษาที่เป็นการศึกษาแบบใหม่นะคะเราเริ่มตั้งแต่25 ปีที่แล้วอะค่ะซึ่งตอนนั้นเราหลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักสวนสายน้ำ ค่ะซึ่งจริงๆสวนสายน้ำเนี่ยก็มีโครงการที่จะทำ เป็นโรงเรียนนานาชาติ ที่เป็นทางเลือกอยู่แล้วนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันด้วย timing ของสังคมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่เกิดค่ะใช่ก็เลย fast forward มาอีก25 ปีค่ะก็มาถึงวันนี้ที่เรารู้สึกว่า สภาพสังคมความต้องการของคนในสังคมของผู้ปกครองเนี่ยมันเริ่มจะพร้อมมากขึ้นแล้วค่ะแล้วก็เริ่มตั้งคำถามกับวิถีของการส่งลูกไปเรียนในโรงเรียนทั่วไปนะคะว่ามันใช่หรือเปล่า ค่ะ
โรงเรียน ทางเลือกนานาชาติเนี่ยนะครับวันนี้การจดทะเบียนตามกฎหมาย โรงเรียนเอกชน บ้านเราตอนนี้เสร็จแล้วยังแล้วเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้คือเรามีใบอนุญาตที่จะจัดตั้งโรงเรียนเรียบร้อยแล้วคือสามารถรับสมัครเด็กได้อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ครับผม เมื่อเราได้รับอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ จะเริ่มนะครับจะเริ่มรับเด็ก เมื่อไร ตั้งแต่ ชั้นไหนอายุกี่ปีตอนนี้เริ่มรับหรือยังหรือเป็นอย่างไรครับ
ค่ะตอนนี้เริ่มรับสมัครแล้วค่ะใช่ก็คือทั้งนี้ทั้งเดือนเลยถึงเดือนพฤษภาคมสามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็รับเด็ก3 ถึง 7 ปีค่ะ ตอนนี้เราเปิดชั้นอนุบาลกับชั้นประถมต้นนะคะแต่เรามีโครงการที่จะเปิดขึ้นไปถึงชั้นมัธยมค่ะก็จะเปิดขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้เปิดทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ25 ปีนะครับ25 ปีของสวนสายน้ำนะครับที่มีความตั้งใจ จะจัดการเรียนการสอนแบบทางเลือกมาจนถึงวันนี้เนี่ยวันนี้ได้ทำจริงแล้วล่ะได้ทำสำเร็จแล้วแล้วก็รับเด็กแล้วนะครับพร้อมที่จะเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยแนวคิดในการจัดการศึกษาของเด็กนะครับกระบวนการสอนกระบวนการเรียนรู้นะครับแนวความคิดของโรงเรียนเนี่ยคุณครูดูดีเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเรามีแนวความคิดอย่างไร จัดการเรียนการสอนอย่างไรกระบวนการเรียนรู้อย่างไรครับ
ค่ะก็คือ พยายามจะคิดว่าจะอธิบายง่ายยังไงอะนะคะ คือหลักการของเราอะค่ะ คือเราไม่ได้ปฏิเสธวิชาการนะคะ เรารู้สึกว่าตรงนั้นสำคัญมากๆ แต่ควบคู่ไปกับการเรียนเรื่องโลกข้างนอกอะค่ะ เด็กควรจะเรียนรู้เรื่องภายในตัวเองด้วยทำควบคู่กันไป เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถเข้าถึงศักยภาพของเขา ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารักที่จะทำอะไรกันแน่ แล้วเขามีความสุขกับการทำอะไรในชีวิต แล้วจากตรงนั้นนะคะก็จะต่อยอดขึ้นไปเป็นทักษะเป็นความรู้ที่เขาจะสามารถสั่งสมมาเพื่อเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยก็ไปประกอบอาชีพได้ หรือว่าในทำในสิ่งที่เขารักที่จะทำค่ะ ทีนี้เนี่ยถามว่าการที่เรา ให้เด็ก เข้าใจตัวเองหรือว่าค้นพบตัวเองเนี่ยกระบวนการทำยังไง ทีนี้มันต้องกลับมาพูดถึงเรื่องของสภาพ atmosphere ของการเรียนรู้อะค่ะ บริบทในการเรียนรู้ ซึ่งของเราเนี่ยค่ะ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสวนกระแสนะคะ เรามองว่า ถ้าให้เด็กค้นพบตัวเองได้อะค่ะ การเรียนรู้ไม่ควรจะเกิดขึ้นในความกลัว ไม่ว่าจะเป็นความกลัวจากการที่เด็กถูกลงโทษ เด็กถูกให้รางวัล หรือว่าเด็กถูกชมเชยหรือไม่ชมเชย เพราะว่าเรามองว่าเด็กทุกคนนะคะเขามี capacity ของเขา อยู่แล้ว เขามี potential ของเขาอยู่แล้ว แต่มันถูกบั่นทอนไปเรื่อยๆ โดยระบบต่างๆ ที่อาจจะ เลือกเด็กบางคน ส่วนเด็กบางคนถูกทิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งที่นี่ค่ะ เราก็จะไม่สนับสนุน การแข่งขัน หรือว่าการเปรียบเทียบเด็ก ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการให้รางวัล แล้วก็การสอบ ตอนที่เขายังไม่พร้อมนะคะ ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็ ค่ะ
ครับ คุณครูดูดีครับโรงเรียน ทางเลือกนานาชาติของคุณครูดูดีเนี่ยนะครับอยู่ตรงจุดไหนของทุ่งลุงนะครับห่างจากหาดใหญ่เท่าไหร่ ลักษณะของ โรงเรียน ของครูดูดีเนี่ยนะครับเป็นอย่างไร เผื่อผู้ปกครองสนใจแล้วอยากจะขับรถไปดูโรงเรียนก่อนที่จะพาลูกเข้าไปเรียนหรือว่าอยากจะเข้าไปดูในเพจของโรงเรียนช่วยอธิบายให้ผู้ปกครองที่สนใจได้ดูในรายละเอียดเบื้องต้นในช่องทางต่างๆด้วยครับ
ค่ะ ก็คือ Wonder Valley International School นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านทุ่งจังค่ะ ที่ทุ่งลุง ก็ถ้าสมมติเราขับมาจากหาดใหญ่ ก็เป็นทางที่จะไปสะเดาไปคลองแงะอะค่ะ ใช่ แล้วก็ หนทางก็คืออาจจะดูเหมือนไกลออกจากในเมืองนิดนึงอะนะคะ แต่ว่าเส้นทางก็คือขับรถมาสะดวกค่ะ แล้วก็ เรา ถ้าผู้ปกครองท่านไหนสนใจจะมาเยี่ยมชม มาได้เลยนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์ประมาณ 10:30 คือถ้ามาแล้วเนี่ยค่ะ อยากจะให้ได้พูดคุยกับคุณครูที่อยู่ที่นี่แล้วก็จะได้เห็นเด็กๆด้วยอะค่ะ เพราะว่าเราตอนนี้เราก็มีเด็กๆที่มาอยู่ที่นี่บ้างเป็นเด็กที่เราเคยโฮมสกูลนะคะใช่แต่ว่าเราก็ใช้กระบวนการเรียนการสอนเหมือนที่เราจะใช้ตอนที่เราเปิดนี่แหละค่ะ แล้วก็
ครับ
เป็นพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติค่ะ ก็คืออยู่ในหุบเขา เล็กๆเนี่ยนะคะในหมู่บ้านทุ่งกลางก็ล้อมรอบไปด้วย ธรรมชาติป่าเขาแล้วก็มีลำธารอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ครับเด็กก็ได้อยู่ท่ามกลางธรรม
แล้วก็สามารถติดต่อ ค่ะ แล้วก็มีเพจ
เอาเชิญครับต่อเลย
Facebook กับเว็บไซต์นะคะ ซึ่งสามารถเข้ามาดูข้อมูลแล้วก็สอบถามอะไรเข้ามาได้เลยค่ะ
ครับ เพจ Facebook เนี่ยเพจ Facebook เนี่ยนะครับหรือว่าเว็บไซต์เนี่ยชื่ออะไรครับช่วย ประชาสัมพันธ์ให้ได้รู้หน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะFacebook นะคะ ชื่อ wondervalley. หัดใหญ่ค่ะ แล้วก็ส่วนเว็บไซต์นะคะ ก็คล้ายกันค่ะ wondervalleyhatyai.com ค่ะ ส่วนเบอร์ติดต่อนะคะเผื่อท่านไหนสะดวกจะติดต่อเข้ามาก็คือ
ครับ
0636308011 ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับท่านผู้ฟังเผื่อใครสนใจ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะไปดูโรงเรียน063 063 8011นะครับ063 063 80
630 063แล้วก็630ค่ะ801
063นะครับแล้วก็630 8011นะครับท่านผู้ฟังครับคุณครูดูดีนะครับคุณครูดูดี เป็นผู้บริหารโรงเรียนนะครับเป็นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนเนี่ย เส้นทางการเรียนของคุณครูดูดีประสบการณ์นะครับคุณครูดูดีเรียนจบอะไรที่ไหนอย่างไรครับ
จริงๆไม่ได้เรียนเมืองไทยตั้งแต่เด็กเลยค่ะก็คือไปเรียนที่อินเดียตั้งแต่7 ขวบอะค่ะมีการแล้วก็ไปต่ออังกฤษแล้วก็จบตรีที่นั่นแล้วก็จบโทที่สวีเดนทางด้านDevelopment Studies ค่ะ ก่อนที่จะกลับพอเรียนจบก็กลับมาทำงานในเมืองไทยค่ะ
ครับ ครับก็แสดงว่า ก็เรียนมาโดยตรงนะครับแล้วก็มีประสบการณ์การเรียนการสอนนะครับใน ต่างประเทศก็ไปเรียนในต่างประเทศเรียนทางด้านการศึกษา มาโดยตรงนะครับ ในการเรียนเนี่ยโรงเรียนทางเลือกนานาชาติแบบนี้ มีครูทั้งไทยและต่างชาตินะครับเป็นผู้สอนเนี่ยนะครับ ค่าเรียน ค่าเทอมเนี่ยจะแพงไหมครับแล้วก็ ถ้าเด็กที่อยู่ในหาดใหญ่เด็กที่อยู่ในอำเภอข้างเคียงเนี่ย มีรถบริการรับส่งหรือว่าเป็นอย่างไรเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในขณะที่เราไปตั้งโรงเรียนอยู่ไกลจากตัวเมืองเนี่ยครับ อธิบายรายละเอียดตรงนี้หน่อยครับ
ค่ะตอนนี้ค่าเทอมนะคะ คืออย่างนี้ค่ะต้องเรียนแบบนี้ว่าการเป็นโรงเรียนนานาชาติอะค่ะแล้วคือค่าใช้จ่ายมันสูงอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเป้าหมายของโรงเรียนเนี่ยค่ะเราไม่ได้ทำโรงเรียน ในลักษณะของธุรกิจเรามีเป้าหมายเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นคือเราต้องการให้ผู้ปกครองที่มีแนวคิดใหม่แล้วก็ต้องการที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะนะคะในสังคมเนี่ย ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้สามารถมีเงินทุนเยอะมากเพื่อจะส่งลูกเรียนอย่างเงี้ยค่ะค่าเทอมเราเนี่ยก็จะแคปอยู่ที่ ประมาณปีละ140,000ค่ะตอนนี้นะคะ ค่ะแล้วก็เพื่อเรามองว่าอยากจะให้เข้าถึง
ครับ
คนที่เขาสนใจการศึกษาจริงๆค่ะเพราะว่า โจทย์มันไม่ได้อยู่ที่ มันอยู่ที่ผู้มุมมองของผู้ปกครองเป็นหลักอะค่ะใช่ซึ่งถามว่าทำไมเราต้องตั้งโรงเรียนไกลคือจริงๆมันก็ถ้าเทียบกันกับโรงเรียนในหาดใหญ่ซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกันเยอะในตัวเมืองอะนะคะเพราะว่าเรามองว่าธรรมชาติอะค่ะ
ครับ
เป็นครูทุกอย่างได้แล้วก็ตอนนี้มันมี disconnect ระหว่าง การเติบโตของเด็กกับธรรมชาติเยอะมากมนุษย์ห่างไกลจากธรรมชาติขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ ซึ่งเราก็เลยมองว่าตรงนี้ค่ะเป็นถ้าทำโรงเรียนต้องเป็นในที่ที่ธรรมชาติเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราดูเด็ก
ครับ
เด็กเนี่ย เด็กๆทุกคนชอบธรรมชาติกันหมดถ้าเรายังไม่ได้ใส่พ่อแม่ยังไม่ได้ใส่ความกลัวในเด็กอะนะคะตั้งแต่เล็กๆเลยเด็กจะชอบทะเลชอบปีนป่ายชอบปีนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าธรรมชาติมันมีอะไรที่มันดึงดูดมนุษย์อยู่แล้วค่ะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องตั้งแคมปัสในที่แห่งนี้ค่ะแล้วจริงๆก็คิดมานานแล้วเพราะว่าพื้นที่ดินที่นี่ค่ะก็คือทยอยคุณแม่ก็ทยอยซื้อตั้งแต่ตอนที่ราคามันยังไม่ได้แพงนะคะเพื่อวันนึงเนี่ยพอถึงเวลาจะได้มีที่ในธรรมชาติที่ไม่ไกลจากเมืองมากค่ะในการสร้างโรงเรียนแบบนี้ให้เกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็
ครับ
เราก็มีรถตู้รับส่งค่ะสำหรับผู้ปกครองท่านไหนที่ไม่ได้สะดวกขับรถมาเพราะว่าจากเซ็นทรัลก็อาจจะประมาณ30นาทีนะคะ 30-35 นาทีประมาณนั้นเราก็จะมีรถตู้รับส่งจาก2จุดในหาดใหญ่ค่ะ
ครับท่านผู้ฟังที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าสนใจ นะครับมีลูกมีหลาน สนใจโรงเรียน ทางเลือกโรงเรียนนานาชาติในรูปแบบการเรียนการสอนแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นที่แรกด้วยนะครับใน ภาคใต้ตอนล่างนะครับโรงเรียนทางเลือกนานาชาติรูปแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็น ที่แรกนะครับขึ้นทะเบียน โรงเรียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ สอบถามได้ 063-630-8011 นะครับ 063-630-8011 นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจจะไปดูโรงเรียนก็ประสานได้นะครับไปดูสถานที่ตั้งจริงได้คุณครูดูดีครับเดี๋ยว ในวันต่อไป มีเวลาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับค่อยเติมรายละเอียดเข้าไปเป็นตอนๆเป็นช่วงๆก็ได้ท่านผู้ฟังจะได้รู้จักโรงเรียนทางเลือกนานาชาติของคุณครูดูดีให้มากขึ้นนะครับวันนี้หมดเวลานะครับคุณครูดูดีขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ฟังครับถ้าใครสนใจก็ขับรถไปดูนะครับที่ทุ่งจังทุ่งลุงนะครับโรงเรียนทางเลือกนานาชาติน่าสนใจครับ